ก็สวัสดีครับอยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ วันนี้ ของแต่งออปชั่นเสริมของเพชรเจริญเรามาถึงแล้วครับนี่ หนุ่มข้าวเปลือกส่งมาให้นะครับ ข้าวเปลือกซิ่งครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรครับเอาไว้แต่งออปชั่นเสริมรถเกี่ยวครับ เดี๋ยวมาดูก่อน สั่งมาจาก พิจิตรนะครับ เสี่ยฮาร์ดเป็นคนส่งมาให้ครับ ที่แรกเอาลงกำแพงเพชรครับ แต่มีปัญหาเรื่องติดเรื่องโควิดครับ ก็เลยไม่ได้อยู่นู่น อ้าวเป็นอะไร นี่อย่างที่เห็นครับ อะไรนี่ ก็มีสายลมครับ จุดจ้อยต่อครับ ข้อต่อต่างๆ ฟูลก๊อกฟูลก๊อก อันนี้ต้องขอบคุณพี่สมเกียรติสิงห์เวียงนะครับ สนใจก็สั่งได้นะครับ เฟซบุ๊ก ตามตัวเลยครับชื่อ สมเกียรติสิงห์เวียงนะครับ ตูดเป็นหกเหลี่ยมเสี่ยฮาร์ดบอกให้ดู หกเหลี่ยมใส่ไม่ได้ให้สังเกตดูจุดนี้ อันนี้ใครรู้บ้างเอาไว้ทำอะไรครับนี่ จะอยู่ตรงจุดไหนครับ อันนี้เป็น ช็อปนะครับ ช็อปยิง ลูกเตะสายพานนะครับไว้ปั่นหน้าชุดนี้ครับก็คือ ไม่ต้องเอามือไว้คันโยกครับผมลืมสั่งครับ ผมลืมสั่งให้เพชรเจริญทำให้ครับ ก็เลยได้สั่งมาต่อเองครับเกรงใจพี่เขาด้วยครับ งาน4คันครับที่ยังไม่ขึ้นนะครับต้องส่งภายใน ก่อนนาปีนี้ครับ อ๋อนี่หนุ่มฮาร์ดบอกว่า ตัวนี้มันใส่ไม่ได้จริงไหม ใส่ได้อยู่ฮาร์ดนี่ใส่ได้อยู่ เอายิงตรงไหนดีครับเนี่ย มันมีหลายจุดนะครับ บางคนก็ไปยิงที่ ลูกเตะโดยตรง บางคนก็ไปยิงที่ ขา control บอกตามตรงว่าผมไม่ถนัดครับแบบนี้ เคยขับแต่แบบปั๊มปั่นหน้าครับ ในมุมมองผม ผมว่าปั๊มปั่นหน้าดีที่สุดครับ จะเอา ปั่นเร็วปั่นช้า สั่งหน้าเร็วช้าได้หมด แล้วก็ คลายถอยหลังได้หมดครับ แต่หลายคนบอกว่าไม่ชอบมันจุกจิก มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ที่ใช้มาครับ ไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่ครับ เพราะว่าปั๊มถ้าเช็คถึงก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้แอบ เซ็นนะครับ เซ็นพี่สมเกียรตินะครับ ติดต่อได้นะครับ อู้ใหญ่เหมือนกันเลย เสียดายไม่มีเลส ถ้ามีเลสจับตรงนี้นี่ ยิงตรงไหนดีครับนี่ บางคนบอกยิง control ต้องดูจังหวะครับ บางคนก็ยิงจุดนี้นะครับ บางคนก็ไปยิง control แต่พี่ก็ส่งตัวอย่างมาให้ดูนะ ต้องอยู่จุดนี้ครับ จุดนี้ดี จุดนี้ไม่ได้ จุดนี้ดีไหมครับ ยาวไป ไม่มีพื้นที่ แกเห็นใน TikTok นะครับเขาลงตรงนี้ นี่ ต่อขาออกมา เจ้าของอู่ให้เงินขวัญถุงมานะครับ 1,000นะครับนี่ ขวัญถุงครับ
แล้ว1,000บอก
1,000ครับ
แต่ทอดมันบาทนึงหรือ900
999 บาทครับ
เป็นบอจับไปมันจะเป็นนั่น
ขวัญถุงครับขวัญถุง มันหมานครับ
เอกรับทุกคันนะคะไม่ใช่รับแต่ช่างของเรานะ
ดูมุมมองครับมุมมอง เบาะก็ปรับได้
ช่างเอียวว่าเร็วมาก
ช่างเหี่ยวว่ารถเราเร็วมากครับ มาลองขับวันนั้นมาผูกรถดื้อครับมาลองขับ โคตรเร็วเลย แต่นิดเดียวโดด เดี๋ยวจะย้าย control มาหน้าอีกครับ ย้าย control มาอยู่หน้าอีก
ในหูเทิงนะ
อันนี้ มองง่ายครับ นี่มุมมองเรา น่าจะจุดนี้มั้งครับที่แบบดูง่ายเพราะว่า เขาบอกว่า ถ้ายิงตรงนี้เนี่ย ถ้ายิงจุดนี้เนี่ยมันจะล็อกครับ มันจะไม่แพ้แกนกระบอกแต่ถ้าไปยิงตรงขาลูกรอกตรงนั้น เหมือนว่ามันจะรับ แรงของสายพานนะครับ กระบอกมันจะรับแรงเยอะแต่ถ้าเรายิงตรงนี้ครับ ยิงจุดนี้ก็คือว่ามันล็อก นี่ ถ้าดึงจุดนี้ได้ก็คือว่ามันล็อกเลย นี่จังหวะที่มันล็อกลูกเตะฝั่งนู้นมันล็อก ก็จะประมาณนี้ครับ เห็นหลายคนบอกให้ยิงจุดนี้ครับ เนาะ ใครมีไอเดียดีๆก็เสนอเข้ามาครับ เดี๋ยวเจอกันครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ